สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะสำหรับโปรแกรม MLM นะคะจะเป็นโปรแกรมนะคะที่ใช้หาระยะห่างนะคะระหว่างจุดสองจุดนะคะซึ่งตัวกล้องนะคะที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station SOKKIA IM ห้าสิบสอง ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับโปรแกรม MLM นะคะ เราจะเข้าใช้งานได้อยู่ สอง วิธีด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือเข้าไปยังเมนูนะคะ โปรแกรม MLM นะคะจะอยู่ภายในเมนูนะคะ หรือว่าจะกดฟังก์ชันไปยังเพจที่ สาม นะคะ โปรแกรม MLM นะคะจะอยู่ตรง เอฟ หนึ่ง นะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนมาตรงโปรแกรม MLM นะคะ กด Enter เพื่อเข้าสู่เมนูนะคะ วิธีการนะคะ อันดับแรกก็คือให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่หนึ่ง จากนั้นนะคะให้เรากดยิงโดยใช้ฟังก์ชัน MEAS นะคะ หรือว่า เอฟ สาม ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คลายกล้องนะคะ แล้วเล็งไปยังจุดที่สองนะคะ จุดที่สองนะคะ เราจะใช้ฟังก์ชันในการยิงเป็น MLM ค่ะ หรือว่ากด เอฟ สี่ นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัวกล้องก็จะแสดงนะคะ ค่า slope นะคะ ค่าแนวราบ และก็ค่าแนวดิ่งให้เรานะคะ โดยค่าแนวราบนะคะ ค่าระยะจากจุด A นะคะ จุดที่หนึ่งนะคะ มาถึงจุดที่สองนะคะ จะห่างกันอยู่ สี่สิบสาม เซนอีกเก้าและอีกเก้ามิลนะคะ ต่อไปเราจะยิงในไปในจุดที่สามกันค่ะ จุดที่สามนะคะ เราจะใช้ฟังก์ชัน MLM นะคะ ในการยิงค่ะ เราก็จะได้ค่าระยะนะคะ จากจุด A นะคะ มายังจุด C หรือว่าจุดที่หนึ่งมายังจุดที่สามนะคะ โดยระยะนะคะจะห่างกันอยู่ที่ แปดสิบสี่ เซนนะคะ แล้วก็อีก หก มิลนะคะ ถ้าเราต้องการทราบนะคะว่าค่าระยะจากจุดที่สามนะคะ มายังจุดที่สองนะคะ ห่างกันเท่าไหร่นะคะ เราทำการ move นะคะ หรือว่ากด เอฟ หนึ่ง นะคะ move ตรงนี้นะคะ หมายความว่าเราจะเปลี่ยนจุดอ้างอิงนะคะ จากจุดที่หนึ่งมาเปลี่ยนมาเป็นนะคะ จุดที่สามนะคะ ตรงนี้เราได้ทำการเปลี่ยนจุดอ้างอิงเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะยิงมายังจุดที่สองค่ะ เพื่อทำการเช็คนะคะ ระยะจากจุดที่สามมายังจุดที่สองค่ะ โดยกดไปยังฟังก์ชัน MLM นะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะทราบค่านะคะระยะนะคะ เอช ดี จากจุดที่สามมายังจุดที่สองนะคะ หรือถ้าเราต้องการเปลี่ยนจุดอ้างอิงนะคะ ให้เป็นจุดที่สอง เราก็ทำการกด เอฟ หนึ่ง หรือ move ได้ค่ะ ตัวกล้องก็จะทำการเซตนะคะ ให้เรานะคะว่าเราได้ทำการเปลี่ยนจุดอ้างอิงเป็นจุดที่สองนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ค่ะ ต่อไปถ้าเกิดเราต้องการทราบ ระยะจากจุดที่สองไปยังจุดที่หนึ่ง เราก็ทำการยิงไปยังจุดที่หนึ่งค่ะ โดยกด เอ็ม แอล เอ็ม นะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะทราบค่าระยะจากจุดที่สองมายังจุดที่หนึ่งนะคะ สำหรับการใช้งานโปรแกรม เอ็ม แอล เอ็ม นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเทสตัวกล้องนะคะ แล้วก็เข้ามาดูสินค้านะคะ ได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านเรานะคะจะตั้งอยู่ใน Max Value คลองสองนะคะ หรือว่ามาไม่ถูกยังไงนะคะ สามารถโทรสอบถามนะคะ เส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์นะคะ ได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ